ต้องบอกเลยนะคะว่ายังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนในสังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะสำหรับกรณีที่คุณแจ็คแปปโฮยูทูบเบอร์ชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะที่ได้มีเหตุทะเลาะวิวาทกับคุณเมลายหัวหน้าแก๊งน้ำไม่อาบท่ามกลางฝูงชนค่ะจำนวนมากที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ในระยะประชิดก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายเรื่องต้องไปจบที่โรงพักกันเลยทีเดียวแต่ทว่าหลังเกิดเรื่องราวดังกล่าวนั้นนะคะต่างก็มีคนดังแทบทั่วทุกวงการค่ะและก็ชาวเน็ตเนี่ยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเลยทีเดียวซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเมลายรัชดานะคะหรือฝั่งของแจ็คแปปโฮและล่าสุดค่ะลุงโทนี่นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะหลังเมลายเปิดศึกน้องรักแจ็คแปปโฮจนร่างกายแจ็คแปปโฮนั้นเกิดบาดแผลเล็กน้อยที่คอค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากเกิดเรื่องราวแตกหักนั้นขึ้นค่ะทางด้านของคุณแจ็คแปปโฮค่ะนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพรอยบาดแผลที่คาดว่าเป็นเล็บมือของคุณเมลายพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผมไม่เป็นไรมากเหตุการณ์เมื่อวานสอนอะไรผมหลายอย่างขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันเข้ามาอย่าคิดว่าทำแบบนี้กับใครก็ได้และคุณแจ็คแปปโฮนะคะนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความอีกครั้งค่ะว่าไม่ให้ราคาดีกว่าก่อนที่ล่าสุดนะคะทางด้านของลุงโทนี่ค่ะพี่ชายคนสนิทของคุณแจ็คแปปโฮที่หลายคนรู้จักกันดีว่าลุงโทนี่นะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดาว TikTok สายลุยหรือที่เราคุ้นหูกันดีเจ้าของวลีเด็ดของลุงโทนี่อย่างคำว่าไอ้หน้าหมี นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะหลังเมลายนั้นเปิดศึกกับแจ็คแปปโฮจนร่างกายแจ็คแปปโฮนะคะเกิดบาดแผลเล็กน้อยทั้งนี้นะคะหลังเกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้นค่ะลุงโทนี่นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเอาเป็นว่าตอนแรกเนี่ยคอนเทนต์แต่โกรธจริงน้องทั้งสองแยกย้ายกันและได้โพสต์อีกครั้งว่าไอ้แจ็คมึงทำไอ้เมย์ใช่ไหมกูบอกเลยกูไม่ยอมกูข้างไอ้เมย์เสมอ ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายว่าปั่นทุกวันลุงอยากหัวปูดหรอเดี๋ยวแจ็คจะไปจัดงานให้ลุงอีกรอบนะร้านลุงที่จอดรถทัวร์จอดได้กี่คันครับลุงอยู่ข้างเมลายเพื่อล็อกแขนให้พี่แจ็คใช่ไหมก่อนที่ทางด้านลุงโทนี่นะคะจะเข้ามาตอบกับชาวเน็ตค่ะโดยคอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองนะคะว่าหลุมดักควายบล็อกทิ้งหมดแหละทั้งนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเราก็คงต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันอีกครั้งค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางด้านของคุณแจ็คแปปโฮแล้วก็คุณเมลายนั้นเนี่ยจะมีการขอโทษขอโพยกันอีกไหมและจะกลับมาร่วมงานกันได้ไหมหลังเกิดศึกที่ร้อนระอุเช่นนี้ค่ะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ไอ้แจ็คไอ้เม นะฮะลุงจะบอกตรงนี้เลยนะครับ คนที่ผิดคือไอ้ยู เออคนที่ผิดคือไอ้ยู จัดที่อะไรรถคันแรก อือหือมอไซค์คันแรกไป เก็บขยงขยะไอ้เหี้ยมาเก็บขี้วัวฟาร์มกูเนี่ย เออ ไอ้ยูผิดเต็มเต็มงานเนี้ยไอ้ยูผิดมึงจำไว้อภิชาติฟาร์มไข่เน่าผิด